สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้จะพาเลาะดู หาดูกาแฟสุกครับ ว่าจะเก็บได้ยังครับพี่น้อง ติดตามเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เดินเลาะหาดูก่อนว่าสุกยัง ตอนนี้กาแฟเริ่มสุกแล้วพี่น้อง แต่ฝนก็ตก นี่ครับ เริ่มสุกแล้วครับ แล้วไปเดินหาดูต้นสุกครับ ว่าจะมีไหม กาแฟอยู่ในป่าทุเรียน ทุเรียนอยู่ในป่ากาแฟ นี่ครับ เริ่มสุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เริ่มอวบแล้ว เม็ดเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง เหลืองแล้วครับ เหลืองแล้วครับ ชุดนี้จะได้รูดแล้วครับเนี่ย กาแฟก็พอดูได้อยู่พี่น้องปีนี้ เกือบได้โดนฟันทิ้ง ถ้าราคาไม่ 200 ปีที่ผ่านมานี่โดนฟันทิ้งหมดสวนเลยนี่ ได้ 200 ก็เลยตั้งไว้ก่อนครับพี่น้อง ครับ เหลือไม่หลายแล้วครับ กาแฟเหลือน้อยแล้วครับ เหลืออยู่ประมาณสัก 3 ไร่กว่าๆ นี่แหละ 3-4 ไร่นี่นะครับพี่น้อง ไม่เกินครับ เมื่อก่อนกาแฟ 20 ไร่ครับ ที่แปลง ก็เลยเอาออก มันมีปัญหาเรื่องแรงงาน มันมีปัญหาเรื่องราคาครับ เมื่อก่อน แรงงานกับหายาก ราคาก็ไม่ค่อยดีครับ ถึงมามีราคาปีนี้ ปีที่แล้วนี่ครับ เมื่อก่อนก็มีแต่ 50 60 70 แต่ว่าค่าเก็บมันก็แพงครับ ก็เลยว่าส่วนมากชาวสวนก็จะเอาออก นี่ครับ ว่าจะเอาออกเราเลยปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกทุเรียนซับในป่ากาแฟ ว่าจะเอากาแฟออก พอกาแฟแพงเลยหยุดชะงักเลย เอานี่ครับ ต้นนี้สุก ต้นนี้สุกหลายแล้วครับนี่ สุกจังไรเลยครับต้นนี้ สุกจนร่วงครับ ร่วงฝนครับนี่ โอ้ เสียหายแล้วครับ เสียหายแล้ว แล้วจะได้มาเก็บแล้วครับนี่ ต้นนี้รูดได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ ไม่ได้มาหลายวัน เลยเดินดู นี่ครับพี่น้อง กาแฟสุกแดงอลางชางเลย นี่ครับ เกือบโดนออกแล้วครับ แต่ดีได้เอาไว้ ราคามาช่วยก็เลยอยู่ไม่ได้เอาออก อีกหลายปีครับจะออก จนว่าทุเรียน จนได้ทุเรียนครับเนี่ยจนได้ปลูกทุเรียนนะครับ จนได้ปลูกทุเรียนแล้วครับ ว่าจะเอากาแฟออก ก็แล้วตอนนี้ก็แล้วออกไม่ได้แล้วราคามันแพงครับ200กว่าครับปีนี้ แต่ว่าตอนขายจะ200เท่าไรไม่รู้ครับแต่200กว่าครับ รุ่นนี้ก็ประมาณ เดือนธันวามกราเลยครับเป็นสุก กาแฟโรบัสต้าเทชุมพรครับนี่ ปลูกตั้ง กาแฟแปลงนี้ปลูกตั้งแต่ ปี228ครับพี่น้อง ปลูกตั้งแต่ปี28ครับ แต่งเสาเลย แต่งเสาเลยมันก็เลยอยู่ได้ครับ เพราะกาแฟตายยากครับพี่น้อง กาแฟตายยาก แรงก็แรงก็ไม่ตาย ถ้าแรงจริงๆอะถึงจะตายครับ ถ้าแรงปกติทั่วไปไม่ตายหรอกพี่น้อง นี่ครับ จะได้เอาทุเรียนลงเต็มหมดเลย ก็เลย งำกันเลยบาดนี่ นี่ครับ กาแฟ จะได้อยู่มั้งครับตันหนึ่งปีนี้ ตันสดนะครับตันสดไม่ใช่ว่าตันเปียกไม่ใช่ตันแห้ง ต้องเก็บเราไปตากแดดเอาไปสีถึงจะได้ ตันหนึ่งจะได้ประมาณ 3-4 หมื่นเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะ200เท่าไรครับพี่น้อง นะครับ ทุเรียนก็อยู่ไกล ทุเรียนก็อยู่ไกลกาแฟก็อยู่ไกล ครั้งแรกว่าจะออกแล้วครับ ใครมีกาแฟปีนี้ก็ยิ้มแล้วครับ กาแฟราคามันมีราคา นี่ของแท้เลยครับแท้ๆเลย เอามาปลูกแต่ปี28 28อันนี้683 28 68กาแฟ40ปี กาแฟนี่40ปีครับ ไม่ตายครับแต่งเสาเลยไม่ตายครับกาแฟดูแลง่ายครับพี่น้อง แต่จะยากแต่ตอนเก็บแหละครับเพราะแรงงานมันหายาก จะยากแต่ตอนเก็บ อันไหนติดต้น ทุเรียนก็เอาออก เนี่ยหักอย่างนี้ก็โน้มออกจากต้นทุเรียนครับ โน้มออกจากต้นทุเรียนมันจะได้ไม่งำกัน มันจะได้ไม่คลุมกันครับ นี่ครับ พอได้ค่าปุ๋ยทุเรียนครับพอได้ค่าปุ๋ยค่ายานะครับ ทุเรียนก็ยอดกำลังออก ทำยากครับทำยาก เป็นโรคหลายปี นี่ครับ มันดำๆจะเป็นอะไรอยู่เนี่ยมันโดนฝนมันช้ำโดนฝน หรือเปล่า นี่ครับ ต้นเก่าต้นแก่ครับต้น40 ปีอะต้นกาแฟจะอยู่ประมาณนี้โคนกาแฟ นี่แต่งออกเลยครับแต่งออกเลย แต่งออกเลยครับ มันก็เลยอยู่สภาพนี้ ข้างในก็คลุม ทุเรียนหมดเลยครับเอาออกเลยครับบริเวณนี้ป่ากาแฟทั้งนั้นเลยครับเอาออก ตอนนี้ตอนไหนไม่คลุมก็เอาไว้ ครับเดินดู สักครึ่งไร่ครับไม่ต้องเดินดูมาครับ นี่ก็ทุเรียนนี่แต่งเสร็จเราก็แหนง เริ่มคือเขาเต็มแล้วครับแหนง นี่จะแต่งอีกที่หนึ่งก็ ไกลๆเป็นดอกเลยครับ นี่ครับแหนงแบบเนี้ยครับ ทุเรียนแหนงแบบเนี้ยครับ นี่ครับแหนงแบบเนี้ย แหนงอย่างอาหารครับ แหนงอย่างอาหาร ก็สวนนี่ถ้าเห็นเราจะต้องเอาออกเลยครับไม่เอาไว้เป็นแหนงอย่างอาหาร นะครับดูต้นนี้แต่ง ให้รู้แต่งปีนี้แต่งให้สูง แต่งให้สูงกว่าพื้นครับแต่งออกหลายครับ แต่งออกหลาย ดูดิมันจะติดไหม กาแฟก็ แนวโน้มว่าจะได้เอาออกแล้วครับแต่ปีนี้ก็เอาไว้เก็บก่อน นี่ครับต้นเก่าต้นแก่ครับต้น40 ปี นี่พี่น้องภาพบรรยากาศ ยอดทุเรียน กำลังมาครับกำลังเหลืองกำลังออกแดงแดง เพียก็ลงครับเพีย ก็ลงพอเพีย นี่ครับปลูกใหม่ครับปลูกใหม่ก็ว่าจะเอากาแฟออกแล้วครับปลูกถั่วเลย ต้องเอาไว้ทั้งหมดแล้วครับ กับกาแฟโซนนี่ก็สุกแล้วครับ สุกแล้วสุกแล้วจะได้ลงมือเก็บแล้วครับ จะได้ลงมือเก็บแล้ว ครับกาแฟปีนี้ต้นมันอ่อนเลยครับโนมมาสวยเลย ปกติทุกปีจะแข็งครับเพราะไม่ได้ดูแลไม่ได้รักษา ปีนี้ใส่ปุ๋ย2 ครั้งครับกาแฟ ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยซะเลยมันก็เม็ดมัน เล็กนิดเดียวครับเม็ดในอะเล็กนิดเดียว ถ้าใส่ปุ๋ยเรา เม็ดก็ใหญ่ครับ นะครับ โลบัสต้าแท้ชุมพร ทางนี้ก็ไม่ค่อยได้เท่าไรแล้วครับทางนี้ดกมั่งไม่ดกมั่ง นี่ครับกาแฟ โซนนี้ก็จะอยู่ในทุเรียน แต่ไม่หลายเท่าไรแล้วครับ นี่ครับทุเรียน ใบคือออกเหลืองๆยังงงอยู่พี่น้อง ใบทุเรียนคือจะออกเหลืองๆยังงงอยู่เป็นอะไร หรือมันเพิ่งโดนแดดมันโดนฝนมากพอหรือเปล่า นี่ครับ มาก็ โซนนี้ก็จะปลูกทุเรียนแล้วครับทุเรียน มาเจ้ากาแฟออก ก็เลยไม่ได้เอาออกนะครับ ทุเรียน ปลูก ครับต้นนี้เมื่อก่อนดกครับ ดกจนหักครับนี่ดกจนหักดกทั้งใบทั้ง ลูกครับ จนหัก ปีนี้หมากกระดกครับ หมากไม่มีราคาแถมดกดีด้วยครับปีนี้ ครับทุเรียนต้นนี้มันคือเหลืองๆมาดูอยู่ครับ มันคือเหลืองๆมันเป็นเพราะอะไร เป็นโคนเน่าอีกหรอวะ ไม่เน่าครับไม่เน่า นี่ครับ เป็นวันก่อนนี่ครับเป็นวันก่อน เอา น้ำมันเครื่อง ผสมกับยาทานี่ครับ แม่นหมดแล้วครับนี่ นี่ครับแม่นหมดแล้วครับนี่น้ำมันเครื่องทา หายเลย โอ้มันเป็นสลัดครับมันได้เหลืองเขี้ยกับกำลังหลายแล้วครับ ทุเรียนก็กำลังสวย โอ้ครับเดินดูกาแฟนี่รู้สึกว่าจะ สุกหลายแล้วครับพี่น้อง แต่แบบนี้ยังเก็บไม่ได้หรอกครับเพราะมันสุกไม่มากเสียเวลาต้องรอให้มันสุกมากกว่านี้อีก ตัวนี้ป่วยจนรักษาหายแล้วครับ ทุเรียนกับกาแฟอยู่ด้วยกันได้ครับพี่น้อง พอมันใหญ่เราก็แต่งต้นทุเรียนให้มันสูงกว่าต้นกาแฟ กิ่งให้มันอยู่สูงกว่ามันก็อยู่ด้วยกันได้ครับ แต่ทุเรียนกับยางน่ะอยู่ด้วยกันยากครับพี่น้อง มันจะเป็นผิวคางคกเลย ถ้าอยู่ในสวนยาง นี่ครับ เมื่อก่อนเต็มเลยครับ หายแล้วครับนี่ รู้สึกว่าจะหายสนิทแล้วครับนี่ ยังไม่ทันเลยมาแต่งเลย หายสนิทแล้วครับ เมื่อก่อนเป็นรอบต้น เป็นเกือบรอบต้นครับ ทาน้ำมันเครื่องแล้วครับ หายแล้ว หายแล้วครับ แถวนี้ก็เริ่มผ่านแล้วครับเนาะ ต้นตัดยอดออก อะไรเสลี่ยม ฟูซาเรียมอะไรเข้าครับ เลยตัดยอดออก กำลังฟื้น ต้นนี้ก็กำลังฟื้นครับ ต้นนี้ เรื่องครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็จะได้มาเก็บแล้วครับ สุกหลายแล้ว กาแฟ ครับ คลิปนี้ขอปิดคลิปแค่นี้แล้วครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหนุมานลุยสวนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย